สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับประวัติโดยคร่าวๆของพระเอกหมอลำชื่อดัง ที่เป็นขวัญใจแฟนเพลงหมอลำในขณะนี้ นอกจากนี้เขาก็ยังเป็นเจ้าของหมอลำคณะใจเกินร้อยอีกด้วย ใช่แล้วครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพระเอกหมอลำขวัญใจแฟนเพลง บอยศิริชัย โดยประวัติของบอยศิริชัยนั้นมีดังนี้ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเป็นลูกชาวนาผู้ก้าวไกลเกินฝัน หมอลำอายุน้อยร้อยล้านของจริง บอยศิริชัยนั้นเป็นหัวหน้าคณะหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งบอยศิริชัยเป็นผู้ก่อตั้งคณะหมอลำจากความที่ชื่นชอบ และความรักในศิลปะหมอลำ ทำให้เขาเริ่มต้นตั้งคณะหมอลำเป็นของตนเอง และผลปรากฏว่าได้ผลตอบรับอย่างดีจากแฟนๆเลยทีเดียว บอยศิริชัยมีชื่อจริงว่าผู้กันปุริสาย เป็นชาวอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม เป็นคนจังหวัดมหาสารคามโดยกำเนิด โดยบอยศิริชัยนั้นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด โดยเกิดที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หมู่ที่สอง บ้านโนนสแบง ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม และยังเป็นที่ตั้งสำนักงานคณะหมอลำใจเกินร้อยในปัจจุบัน ส่วนทางด้านการศึกษานั้น บอยศิริชัย สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากวิทยาลัยสงฆ์มหาสารคาม มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเอง คณะหมอลำใจเกินร้อย บอยศิริชัย หมอลำใจเกินร้อยนั้น ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยบอยศิริชัยหรือนายผู้กันปุริสายเป็นวงหมอลำที่รำเรื่องต่อกลอนในทำนองขอนแก่น ปัจจุบันนั้นรวมระยะเวลาการตั้งวงจนถึงปัจจุบันก็คือ เจ็ด ปี โดยในปีแรกของการตั้งวง หมอลำใจเกินร้อยได้รับการตอบรับเป็นอย่างมากจากการจดบันทึกตารางงานของบอยศิริชัย หรือนายผู้กันปุริสาย โดยในปีแรกมีงานถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า งานจ้าง ราคาการรับงานในช่วงแรกราคาจ้างงานครั้งละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่องาน ปัจจุบันนั้นราคาการจ้างงานของวงหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทต่องาน สมาชิกในวงของหมอลำใจเกินร้อยนั้นมีจำนวนทั้งสิ้นประมาณ สามร้อย คน โดยแบ่งการทำงานออกเป็นสองฝ่ายหลักๆ คือ หนึ่ง งานเบื้องหน้าอาทิ นักดนตรี หมอลำ ตลก หางเครื่องเป็นต้น และ สอง งานเบื้องหลังอาทิ แม่ครัว คนขับรถเป็นต้น เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลให้การจ้างงานหยุดชะงัก เพื่อเป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย ทำให้วงหมอลำต้องปรับตัวโดยใช้ช่องทางการไลฟ์สดใน Facebook Fanpage และ YouTube เพื่อสร้างรายได้ในการดูแลวง จนสามารถผ่านสถานการณ์ดังกล่าวมาได้ ในอนาคตวงหมอลำใจเกินร้อย ต้องการที่จะนำการแสดงศิลปะการแสดงของอีสานไปเผยแพร่ยังต่างประเทศ และต้องการสร้างศูนย์การเรียนรู้ เพื่อที่จะผลักดันคนรุ่นใหม่ให้เกิดความรักในศิลปะการแสดงหมอลำ ข้อมูลดังกล่าว บอยศิริชัยหรือนายผู้กันปริสายเป็นผู้ให้ข้อมูลผ่านช่องทางข่าวสาร ส่วนทางด้านประสบการณ์ของบอยศิริชัยนั้นมีดังต่อไปนี้ บอยศิริชัยเคยอยู่ในคณะหมอลำคณะหนึ่ง เป็นแดนเซอร์ค่าตัวหลักร้อย อยากร้องอยากลำมากแต่ก็รู้ตัวว่าเสียงไม่ดี เขาจึงได้พยายามดูเขาร้องเขาลำยังไง จดจำเอามาฝึกฝนจนลำได้ลำเป็น วันหนึ่งพระเอกหมอลำที่ลำอยู่กับคณะนี้ เกิดความชอบลูกสาวหัวหน้าคณะ เลยผิดใจกัน บอยศิริชัยเลยได้มีโอกาสลำแทนพระเอกคนนั้น ซึ่งนับเป็นโอกาสอันดีที่จะได้โชว์เสียง และโชว์ความสามารถของเขาให้ชาวคณะและแฟนๆหมอลำได้เห็น นอกจากนี้ บอยศิริชัยยังเคยไปอยู่กับวงดนตรีเพชรพินทอง ซึ่งเป็นคณะหมอลำชื่อดังมาอย่างยาวนานของภาคอีสาน แต่ก็อยู่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้น ที่หมอลำคณะเพชรพินทองหลังจากนั้น จ่อยจุกจิกตลกหมอลำคณะดังได้ชวนบอยศิริชัยมาอยู่กับคณะหมอลำบัวริมบึงที่บ้านแพง แต่ไม่ได้อยู่ ทำให้เขาตัดสินใจไปอยู่กับคณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งเป็นหมอลำดังอีกคณะหนึ่ง จากนั้นก็ย้ายไปอยู่กับวงหมอลำแก่นนครบันเทิงศิลป์ ซึ่งในยุคนั้นเป็นยุคของสมจิตบ่อทองหมอลำชื่อดัง หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่กับพ่อเอ๊ะที่คณะหมอลำระเบียบวาทศิลป์ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นการสะสมประสบการณ์ทางด้านหมอลำได้ดีเลยทีเดียว จากที่เขามีความฝันที่อยากจะมีคณะหมอลำเป็นของตนเอง ด้วยความที่ชื่นชอบการร้องรำทำเพลงเป็นชีวิตจิตใจ และนั่นทำให้เขาเปิดประตูความกล้าและความฝันฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ โดยการก่อตั้งคณะหมอลำของตัวเองในนามคณะหมอลำใจเกินร้อย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยเปิดตัวปีแรกก็สามารถสร้างความสุขให้แฟนๆได้เป็นอย่างดี มีการตอบรับจากแฟนเพลงอย่างล้นหลาม โดยการจองคิวการแสดงมากกว่า สองร้อย วัน เมื่อเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เขาและคณะหมอลำใจเกินร้อยมีการจองคิวที่มากขึ้นเรื่อยๆมีถึงการจองคิวข้ามปีกันเลยทีเดียวอีกทั้งบอยศิริชัยยังเป็นคู่จิ้นกับแอนอรดีศิลปินสาวนักร้องหมอลำชื่อดัง ที่เคยร่วมงานกันบ่อยๆจากนั้นทั้งสองก็คบหาดูใจกันด้วยเคมีตรงกันมากทำให้กระแสคู่จิ้นกลายมาเป็นคู่จริงในปัจจุบัน ปัจจุบันถือได้ว่าบอยศิริชัยกับหมอลำใจเกินร้อยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากมีคิวงานจองกันข้ามปีเลยทีเดียวซึ่งกระแสตอบรับนั้นไม่เคยตกนอกจากนี้บอยศิริชัยถือเป็นหนึ่งในสิบเอ็ดศิลปินลูกทุ่งหมอลำชาวอีสานที่มียอดผู้ติดตามทาง เฟซบุ๊ก แฟนเพจมากที่สุดอีกคนหนึ่งจากข้อมูลล่าสุดเดือนพฤษภาคม บอยศิริชัยมียอดผู้ติดตามมาเป็นอันดับที่สิบ โดยมีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน คนเลยทีเดียวณโอกาสนี้ทางแอดมินเพจก็ขออวยพรให้บอยศิริชัยและหมอลำใจเกินร้อยมีงานปังๆและได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆขอขอบคุณข้อมูลรูปภาพจาก เฟซบุ๊ก แฟนเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย